ชุดล่าเหรียญทองศึกเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับสำหรับจอมเตะชุดนี้ในรายการ 2016 World Junior Taekwondo Championship ณ เมืองเบอร์นาบีประเทศแคนาดาครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับนักกีฬาทั้งหมด 12 คนชาย 6 คนและหญิง 6 คนลงฝึกซ้อมท่ามกลางอุณหภูมิประมาณ 5-8 องศาเซลเซียสครับและก็ยังมีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันทำให้เพิ่มความหนาวเย็นยิ่งขึ้นนะครับ โดยการซ้อมนะครับวันที่ 3 โค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้และ 2 ทีมงานสตาฟโค้ชไทยนะครับแม็กชัชวานขาวละออและชิดวิชิตสิทธิกันนะครับได้พานักกีฬาทุกคนเดินทางไปฟิตซ้อมที่สนามเบอร์นาบีสปอร์ตคลับซึ่งห่างจากที่พักโรงแรมแอสเซนต์อินไปประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับก็ยังเป็นการซ้อมปรับสภาพร่างกายนะครับและการเตะเบาๆแต่ว่าน้องฟ้าวิภาวันสิริพรเพิ่มศักดิ์นักเทควันโดสาวดาวรุ่งวัย 16 ปีเจ้าของเหรียญทองโคเรียโอเพ่นคนล่าสุดมีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้นะครับแล้วก็ตัวร้อนนะครับจนไม่สามารถลงฟิตซ้อมได้หลังการซ้อมนะครับโค้ชเชเปิดเผยว่าเวลาที่แคนาดานั้นช้ากว่าเมืองไทยถึง 15 ชั่วโมงแล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นลงเรื่อยๆนะครับทำให้นักกีฬาหลายคนยังปรับตัวไม่ได้ส่วนตัวรู้สึกเป็นห่วงนะครับแต่ก็ได้กำชับทีมงานสตาฟโค้ชให้คอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับเพื่อให้พร้อมเต็มที่ในการลงแข่งขันเพื่อคว้าเหรียญทองตามเป้าหมายครับ